ผมเคยเห็นชายคนหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยออกตามหาความหมายของชีวิตนะครับ แล้วพอเขาค้นพบเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือการประกาศขายความหมายของชีวิตใน eBay ครับ ซึ่งตอนที่ผมเห็นเนี่ยผมก็ค่อนข้างตกใจอยู่พอสมควรเลยนะว่าเฮ้ยความหมายของชีวิตเนี่ย มันสามารถซื้อขายกันได้หรอ แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นจุดประเด็นสำคัญเนี่ยก็คือคนทั่วโลกเนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของความหมายในชีวิตครับ มันสะท้อนจากกระแสนี้แหละที่คนทั่วๆไปเนี่ยอยากจะรู้อยากจะมีอยากจะได้นะครับ เพราะฉะนั้นความหมายของชีวิตเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องค้นหาด้วยตัวเองครับ ถ้ามีคนมาบอกเราเนี่ยเราก็อาจจะรู้เออมันก็น่าจะเป็นแบบนั้นแหละแต่เราจะเข้าใจจริงๆเนี่ยก็ต่อเมื่อเราสามารถไปพบประสบพบเจอกับประสบการณ์แบบนั้นนะครับหรือเราอาจจะต้องไปเจอกับสิ่งต่างๆที่เขาอธิบายเอาไว้ว่าเนี่ยมันคือความหมายของชีวิตแล้วเราจะเข้าใจว่าอ๋อ นี่แหละความหมายของชีวิตที่ฉันตามหามาตั้งนานซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยร้อยทั้งร้อยนะครับมันก็ไม่ได้แตกต่างจากสิ่งที่เขาพูดหรอก แต่มันเป็นเรื่องของรายละเอียดปลีกย่อยนะครับที่เราเนี่ยสามารถเข้าใจได้อย่างลึกซึ้ง แล้วมันก็จะไม่เหมือนใครเลยนะครับบนโลกใบนี้เนาะ ผมก็เลยอยากจะเอาหนังสือเล่มหนึ่งมานะครับที่ทำให้เราเนี่ยได้มีแนวทางนะครับว่าอะไรบ้างที่สามารถนำมายึดในเรื่องของความหมายของชีวิตของตัวเราเองได้นะครับ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่า The Power of Meaning อะไรทำให้ชีวิตคนเรามีความหมายครับ ผู้เขียนคือ Emery F. Fahani Smith นั่นเอง ผมต้องบอกก่อนเลยว่าหนังสือเล่มนี้เขาไม่ได้มาบอกว่าทำยังไงให้เราเนี่ยสามารถมีความหมายในชีวิตได้แต่คือบอกว่าอะไรบ้างที่ทำให้คนเราเนี่ยมีความหมายในชีวิตนะครับ ซึ่งถ้าคุณเนี่ยไม่ได้อยากจะติดตามจนจบเนาะผมก็อยากจะสรุปแก่นสำคัญของหนังสือเล่มนี้เพื่อห้ามให้คุณเนี่ยได้รับรู้อย่างรวดเร็วนะครับ อันแรกเนี่ยคือ belonging ความรู้สึกผูกพันเป็นส่วนหนึ่งซึ่งกันและกัน อันที่สอง purpose จุดมุ่งหมาย อันที่สาม storytelling การเล่าเรื่อง อันที่สี่คือ transcendence นะครับ ก็คือการข้ามพ้นตัวตน ทั้งสี่อย่างเนี่ยคือแก่นหลักของความหมายของชีวิตครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเนี่ยเคยอ่านหนังสือเล่มนี้ก็ถือว่าช่วงเนี่ยเป็นการทบทวนแล้วนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่เคยอ่านหนังสือเล่มนี้ ผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยติดตามจนจบเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครเนี่ยสนใจหนังสือเล่มนี้ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ก็หาซื้ออ่านกันได้เนาะ แล้วก็มาแบ่งปันกันว่าคุณเนี่ยได้อะไรจากหนังสือเล่มนี้บ้าง หรือชอบ part ไหนของหนังสือเล่มนี้บ้างนะครับ งั้นเรามาดูกันนะครับ โดยหนังสือเล่มนี้เขาจะแบ่งมาทั้งหมด เจ็ด chapter ด้วยกัน ใน chapter แรกเนี่ยก็จะเป็นวิกฤตความหมายนะครับ เราเนี่ยสามารถที่จะมุ่งสู่ชีวิตที่มีความสุขได้ ต้องอาศัยการบ่มเพาะคุณสมบัติที่ดีที่สุด ถึงเราจะสามารถเข้าสู่ความหมายของชีวิตได้ครับ เขาบอกว่าความหมายของชีวิตเนี่ยมันจะมีอยู่ สาม อย่างด้วยกัน อันแรกเนี่ยคือการขบถหรือ revolt นะครับ อันที่สองเนี่ยคือความปรารถนาอย่างแรงกล้า passion อันที่สามคืออิสรภาพ freedom ครับ การที่เราอยู่ในสังคมเนาะมันก็จะมีกรอบบางอย่างอยู่ แต่กรอบบางอย่างเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของขนบธรรมเนียมบางอย่าง หรือมันเป็นสิ่งที่เขาเนี่ยสืบทอดต่อกันมา แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกต้อง มันอาจจะไม่ได้มีประสิทธิภาพมากขนาดนั้น หรือบางทีการทำเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิด มันก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน มันไม่ได้ทำให้กฎหมายเนี่ยบ้านเมืองมันต้องแตกสลายไปนะครับ เพราะฉะนั้นการขบถในระดับที่เหมาะสมเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถค้นพบความหมายของชีวิตได้ครับ ผมเห็นหลายคนเลยเนาะ คนที่เขาเนี่ยมีความรู้สึกที่อยากจะแปลกแยกจากสังคมอ่ะ เป็นคนที่ไม่เหมือนใครเนี่ย เป็นคนที่มีความขบถอยู่หน่อยๆเนี่ย คนเหล่านี้นะครับ เขาจะเป็นตัวของตัวเองที่สูงมากๆ เพราะฉะนั้นเราลองหาแง่มุมของตัวเองดูเนาะว่าเราเนี่ยสามารถที่จะขบถอะไรเรื่องของขนบธรรมเนียมทางสังคมในเรื่องของอะไรบ้างนะครับ ถ้าเราสามารถทำได้เนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่เหมือนคนอื่น แล้วก็สามารถค้นพบความหมายที่เป็นตัวของเราเองได้นะครับ อันที่สองคือความปรารถนาอย่างแรงกล้าก็คือ passion ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเนี่ยไม่มี passion ในการขับเคลื่อนชีวิตของเราเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันไม่มีอะไรให้ทำแล้ว รู้สึกไม่มีแรงผลักดันในการตื่นเช้าขึ้นมา รู้สึกว่าไม่อยากทำอะไรเลย สิ่งเหล่านี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ความหมายของชีวิตของเราเนี่ย มันก็จะลดน้อยถอยลงไปด้วยนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้บางคนนะอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาสามารถค้นพบตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะเกิด passion แล้วก็เกิดการเป็นความหมายของชีวิตได้นั่นเองครับ อันต่อไปนะครับก็คืออิสรภาพ อย่างที่คุณกายนินิชเขาบอกนะครับ ที่เป็นเจ้าของแบรนด์ชานมไข่มุกอะครับ แบร์ฮักแบร์เฮาส์เนี่ย ก็คือเขาเนี่ยบอกว่าถ้าเราเนี่ยสืบสายปลายทางเลยนะครับ ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยคนเราต้องการอะไร เขาบอกว่าต้องการอิสรภาพ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามองว่าคนที่เขาต้องการความสุข ต้องการเงินทอง ต้องการคนรักที่ดี หรือต้องการประสบความสำเร็จเนี่ย สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือความอิสระ นี่คือสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจำเป็นจะต้องไปให้ถึงนะครับ ถ้าเราเนี่ยมีอิสระในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของการตัดสินใจ ในเรื่องของการทำอะไรได้ อย่างที่เราต้องการ โดยที่ไม่ได้ไปขัดขวางคนอื่นนะครับ สิ่งนี้คืออิสระอย่างเต็มที่แล้วนั่นเอง ซึ่งทั้งสามอย่างเนี่ยนะครับ พอเราสามารถค้นพบได้ สามารถทำได้แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเข้าใกล้ ความหมายของชีวิตมากขึ้นได้นั่นเอง ซึ่งผมก็ต้องบอกเลยนะครับว่าทั้งสามอย่างเนี้ยการขบฏ passion อิสรภาพเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการบ่มเพาะค่อยๆฝึกค่อยๆไปนะครับแล้วก็ทำให้ตัวเราเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆอย่าพยายามที่จะขบฏภายในวันพรุ่งนี้เลยแบบทุกคนเนี่ยตกใจเลยว่าเฮ้ย เองเป็นใครเนี่ย <laughs> เองทำไมเองไม่เหมือนเดิมเลยเองเป็นทำไมต้องทำแบบนั้นหรือไม่ก็อยู่ๆว่าเฮ้ยทำไมอยู่ๆก็มี passion มามันดูไม่มีเหตุไม่มีผลนะครับคนอื่นเขาจะตกใจ เราก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปทีละนิด เพราะว่านอกจากคนอื่นจะตกใจด้วยเนี่ยตัวเราก็ตกใจด้วยว่าเฮ้ยทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะทำไมมันถึงพลิกหน้ามือเป็นหลังมือขนาดนี้แล้วเราอาจจะเสียใจในอนาคตได้ว่าเฮ้ยทำไปตั้งนานแล้วอ่ะมันไม่ถึงจุดมุ่งหมายที่เราต้องการเลยเราไม่ค้นพบความหมายของชีวิตเลยมันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยมุ่งเน้นเรื่องของการหาความหมายของชีวิตมากจนเกินไป เพราะฉะนั้นเราค่อยๆบ่มเพาะไปเรื่อยๆนะครับให้มันเป็นนิสัยให้มันเป็นวิถีชีวิตประจำวันของเราให้ได้ก็พอแล้ว ต่อไปนะครับเป็น chapter ที่สองเป็นเรื่องของความผูกพันครับ เขาจะให้อยู่สามหัวข้อด้วยกันนะครับที่ว่าความหมายของความผูกพันอันแรกเนี่ยคือความสัมพันธ์คุณภาพสูง ก็คือเราเนี่ยมีระยะเวลาในการใช้เวลาร่วมกันนะครับที่มันนานเวลาเราจะมีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็สามารถที่จะโทรคุยขอคำปรึกษาได้รู้สึกว่าคนเนี้ยอยู่ด้วยแล้วสบายใจ ไว้ใจเขา ให้เขาทำอะไรหรือเขาไว้ใจเราเขาให้เราทำอะไรเราก็สามารถทำได้อย่างเต็มที่มากขึ้นโดยไม่มีผลประโยชน์อะไรที่มันแฝงเอาไว้เลยแบบนี้เรียกว่าความสัมพันธ์คุณภาพสูงครับ อันที่สองนะครับคือรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอ่าคือความผูกพันกันนะครับ เราต้องรู้สึกว่าคนเนี้ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรารู้สึกว่าคนเนี้ยมันอยู่ในหัวใจของเราอะเวลาเราจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็อยากจะ โทรคุยไปขอคำปรึกษาเขาหรือพยายามเข้าหาเขานะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มันคือการเป็นส่วนหนึ่งซึ่งกันและกัน อันที่สามนะครับคือการให้คุณค่าและเห็นความสำคัญอ่าก็คือเราเนี่ยสามารถมอบอะไรบางอย่างให้เขาได้ให้ความสำคัญให้เวลาให้ทรัพยากรบางอย่างกับเขาได้คือเหล่านี้มันคือสิ่งที่ทำให้เห็นถึงว่าคนนี้สำคัญกับเรา เขาเป็นอีก part หนึ่งของชีวิตเราอะเราก็เลยจำเป็นจะต้องดูแลให้ดี เขาบอกไว้ว่า close relationship เท่ากับ high quality connections ครับ ก็คือความสัมพันธ์แบบใกล้ชิดเนี่ยคือ connection ที่มีคุณภาพสูงนั่นเอง เราควรที่จะหานะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความผูกพันหน้าตาของเราเนี่ยมันเป็นยังไง เรามีคนใกล้ๆตัวเราไหมไม่จำเป็นจะต้องมีจำนวนมากๆมีแค่บางคนสัก สองถึงสาม คนก็พอแล้วนะครับความผูกพันเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณแต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพครับ ต่อไปเป็น chapter ที่สาม จุดมุ่งหมาย จุดมุ่งหมายเนี่ยก็คือเป้าหมายที่เราต้องการจะไปนะครับ โดยเขาบอกว่ามันจะมีอยู่มิติสองมิติด้วยกัน มิติแรกเนี่ยคือเป้าหมายแน่วแน่ มั่นคง และมีผลกระทบในวงกว้าง มิติที่สอง ทำผลประโยชน์ให้โลกและส่วนรวมครับ มิติแรกเนี่ยมันจะเน้นเรื่องของตัวเราเองเนาะ ถ้าเราเนี่ยมีเป้าหมายที่มั่นคง แน่วแน่ แล้วก็รู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันทำแล้วมันจะดีกับตัวเรา รวมถึงคนรอบข้างเนี่ย มันเป็นความรู้สึกภายใน ถ้ามันสามารถตอบโจทย์ความต้องการของเราได้นะครับ ตัวเนี้ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยมี passion ในการทำให้ สามารถที่จะสู่จุดมุ่งหมายตรงนั้นได้ ส่วนมิติที่สองเนี่ยก็คือทำผลประโยชน์ให้โลกได้ ก็คือสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมีประโยชน์ต่อโลก คือการข้ามพ้นตัวตนของเราไปว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตอบสนองความต้องการของตัวเราเองเท่านั้น แต่มันคือการทำให้คนอื่นเนี่ยมีคุณค่า ทำให้คนอื่นเนี่ยได้ประโยชน์จากสิ่งที่เราทำนะครับ แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ต้องการที่แบบ เปลี่ยนถึงผลกระทบใหญ่เหมือนอีลอน มัสก์อย่างเงี้ยที่จะพาคนเนี่ยไปอวกาศ พาคนเนี่ยไปดาวอังคาร หรือทำให้คนเนี่ยเกิดนวัตกรรมเปลี่ยนวิถีชีวิตเหมือนสตีฟ จ็อบส์อะไรแบบนั้นอะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เราแค่ทำในพื้นฐานความสามารถของเรา พื้นฐานทักษะความรู้ของเรานะครับ เป้าหมายของเราก็พอแล้ว ไม่ต้องไปคาดหวังว่าคนทั่วโลกเนี่ยจะต้องรู้จักเรา จะต้องเปลี่ยนแปลงเพราะเรา อย่าทำแบบนั้น มันจะลำบากเราเปล่าๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยจุดมุ่งหมายสูงสุดเนี่ยที่คุณควรจะทำให้ได้นะครับ ก็คือการรู้จักตัวเอง ทั้งมิติที่หนึ่งและมิติที่สองเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าเราไม่รู้จักตัวเองอย่างแท้จริงครับ ต่อไปเป็น chapter ที่สี่ การเล่าเรื่อง เขาบอกว่าการเล่าเรื่องเนี่ยมันคือการบอกเกี่ยวกับตัวเราเองนะครับ ว่าถ้าเราเล่าอะไรให้ตัวเองเนี่ยนั่นแปลว่าชีวิตของเราเนี่ยมันก็มีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนั้นนะครับ เขาบอกว่าการเล่าเรื่องเนี่ยมันเป็นวิธีพื้นฐานในการสรรหาความหมายของมนุษย์ครับ แน่นอนว่าความหมายของชีวิตเราเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับวิธีการเล่าของเราด้วยเช่นเดียวกัน ถ้าเรามองว่าชีวิตของเราเนี่ยมันคือการเล่าเรื่องดีๆ เราเป็นพระเอกในเรื่องเล่าของตัวเอง เราไม่ได้ให้คนอื่นเนี่ยมาเป็นพระเอกในเรื่องเล่าของเรา สิ่งเหล่านี้นะครับมันจะทำให้ความหมายของชีวิตของเราเนี่ยมันมีค่า การเล่าเรื่องเป็นวิธีที่ทำความเข้าใจเหตุผลของการกระทำนั้นๆครับ บางทีเนี่ยการกระทำของแต่ละคนเนี่ยเราก็อาจจะสงสัยว่า ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นล่ะ ทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้ด้วย ทั้งๆที่มันอาจจะไม่มีเหตุผล ไม่มีที่มาที่ไปที่เราเนี่ยสามารถเข้าใจได้เลย แต่เราไม่รู้หรอกครับว่าสิ่งที่เขาเล่าเรื่องให้ตัวเองเนี่ยคืออะไร มันอาจจะเรื่องของศาสนาอย่างเงี้ย บางคนเนี่ยทำตามคัมภีร์ไบเบิลทำตามพระเจ้าของเขาใช่ไหมครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็มีเหตุผลเป็นของเขาเอง อันนี้ก็คือการเล่าเรื่องในรูปแบบของเขานะครับ มันก็เลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมีเหตุผล support เขาอยากทำเพราะว่าพระเจ้าสั่งมาเป็นเพราะว่าคัมภีร์เขียนเอาไว้มันเป็นหน้าที่ของมนุษย์อะไรก็ตามนะครับ สิ่งเหล่านี้มันตอบโจทย์ชีวิตเขา ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขา เป็นความหมายของชีวิตเขานั่นเองครับ การเล่าเรื่องช่วยสร้างสรรค์ความหมายให้คนอื่นได้อ่าก็คือเวลาเรามีปัญหาอะไรบางอย่างเนาะ มันก็จะมีคนที่ชอบเล่าเรื่องเนี่ย แล้วก็ทำให้คิดได้เองนะว่าเออเรื่องเนี้ยมันสอนอะไรเขา มันทำให้หลายๆคนเนี่ยนะครับค้นพบหรือปลดล็อกตัวเองว่าไอ้สิ่งที่มันขักขังเราไว้อยู่นานมาเป็นปีๆเนี่ย บางทีมันอาจจะปลดล็อกได้แค่เรื่องเล่าเดียวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยสามารถหาเรื่องเล่าบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันคล้ายๆกับชีวิตเราอะเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันตอบโจทย์อะไรเราบางอย่างด้วย พวกนิยายวรรณกรรมแบบเนี้ยนะครับ มันก็จะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่มันคล้ายๆเรา มันก็จะทำให้เราเนี่ยได้ค้นพบแนวทางว่าเฮ้ยถ้าเราทำตามตัวละครเนี้ย มันก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเห็นแสงสว่างที่ดีมากขึ้นได้นะครับ แล้วก็การเล่าเรื่องเนี่ยเขาจะให้อยู่สองหัวข้อด้วยกันนะครับ ที่เราควรที่จะตอบคำถามให้ได้ อันแรกเนี่ย การเล่าเรื่องตัวตนที่ดีที่สุดที่เป็นไปได้ของคุณคืออะไร คุณควรที่จะใช้เรื่องเล่าแบบไหนที่จะสะท้อนถึงตัวตนที่ดีที่สุดที่คุณเป็นไปได้นะครับ ถ้าคุณเล่าเรื่องแบบนี้แล้วมันสอดคล้องกับตัวตนที่ดีที่สุดที่คุณอยากจะเป็นเนี่ย ผมเชื่อเลยว่าการเล่าเรื่องของคุณเนี่ยมันจะมีความหมายเป็นอย่างมาก อันที่สองนะครับคือตัวตนที่อาจเสียไปในอดีต คุณมีมุมมองยังไงบ้างในอดีตนะครับ ในอดีตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วเนาะ เราไม่สามารถแก้ไขได้ แต่สิ่งที่เราทำได้เนี่ยก็คือการเปลี่ยนเรื่องเล่าของเรา จากตอนแรกเนี่ยเรามองว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่แย่ทำให้ชีวิตของเรามันล่มจม ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่มีอะไรดีเลย แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นได้ก็คือเราเนี่ยเปลี่ยนวิธีการเล่าเรื่อง มองในมุมใหม่ ลองเอาเรื่องราวต่างๆที่มันทำให้เราเนี่ยดีมากขึ้น ไปเล่ากับอดีต มันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกขอบคุณว่า เออ ดีแล้วที่มันเกิดขึ้น มันเลยทำให้เราเนี่ยเป็นถึงทุกวันนี้ได้นั่นเองครับ ต่อไป chapter ที่ห้า การข้ามพ้นตัวตน การข้ามพ้นตัวตนก็คือการไม่เอาตัวเองเนี่ยไปเป็นศูนย์กลางของจักรวาลนะครับ เราไม่ได้เป็นคนที่สลักสำคัญของโลกใบนี้เลย ต่อให้เราตายไป ต่อให้เราเนี่ยไม่เคยเกิดขึ้นมาเลย ก็ไม่มีใครสนใจเราหรอกครับ ทุกคนเนี่ยจะต้องลืมเราไปในสักวันหนึ่งอยู่แล้ว ต่อให้เราเนี่ยสร้างอะไรต่างๆนานามากมายขึ้นบนโลกเนี่ย แต่คนเนี่ยก็จะนึกถึงแค่บางช่วงเวลาเท่านั้นครับ เขาไม่ได้นึกถึงเราตลอดเวลาขนาดนั้นหรอก เพราะฉะนั้นเราควรที่จะฝึกข้ามพ้นตัวตนของเราเอาไว้ ไปให้เหนือพ้นลอยขึ้นเหนือโลก ใช้ชีวิตอยู่ทุกวันเพื่อความสำเร็จขั้นสูง มันคือการที่เราเนี่ยไม่ได้เอาตัวเองเป็นหลักแล้ว เราพยายามทำต่างๆเพื่อเสียสละให้กับคนอื่นๆนะครับ เราอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงโลกให้มันมากมายขนาดนั้นอะแต่มันคือการเสียสละเพราะว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้มีอีโก้แล้ว เราอยากทำเพราะอยากทำจริงๆ เราอยากให้เพราะอยากให้จริงๆ เราอยากบริจาคเพราะอยากบริจาคจริงๆ อันต่อไปนะครับ เจริญสติ แยกตัวเองออกมาจากความคิด ความรู้สึก สัมผัสต่างๆ แล้วก็ประสบการณ์ การข้ามพ้นตัวตนของเราก็คือการข้ามพ้นจากอีโก้ของเรา เจริญสติทำให้เราเนี่ยเห็นความคิด ความรู้สึก แล้วก็ละทิ้งประสบการณ์ต่างๆ ที่เราเนี่ยยึดติดเอาไว้ ตัวเนี้ยก็จะทำให้เราเนี่ยมองตัวตนของเราเนี่ยที่มันไกลมากขึ้น หรืออาจจะละทิ้งตัวตนของเราเนี่ยออกไปเลยนะครับ เราจะรู้สึกว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ของเรา มันไม่มีอะไรแน่นอน เราไม่สามารถยึดติดอะไรได้เลย สุดท้ายแล้วเราเกิดขึ้นมาเราก็ต้องปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไขว่หาเอามาไว้นะครับ เราต้องปล่อยไว้ในสักวันหนึ่ง ปล่อยไว้ให้คนอื่น ปล่อยไว้ทิ้ง ปล่อยไว้ที่ใครสักคนที่จะมองข้ามหรือหยิบไปนะครับ สิ่งเหล่านี้เราไม่ให้ความสำคัญแล้ว เพราะว่าเราข้ามพ้นตัวตนของเราไปแล้ว เราไม่มีตัวตนอะไรให้ยึดติดกับความคิด ความรู้สึก สิ่งของ ประสบการณ์ สัมผัสต่างๆ มันไม่มีอีกแล้วนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างทำได้ยากเนาะ ในยุคสมัยเนี้ยเราเห็นว่า โอ้โห เยอะแยะมากมายสินค้า พวกของแบรนด์เนมต่างๆ ที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกอยากได้อยากมี ทำให้เรารู้สึกขาดแคลนอยู่ตลอดเวลา มันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถข้ามพ้นตัวตนได้สักทีนะครับ ต่อไป chapter ที่หก การเติบโต การเติบโตเนี่ยจะมีอยู่สี่ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยคือการเรียนรู้ที่จะปล่อยวางครับ ถ้าเราเนี่ยมีอดีตบางอย่างที่มันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะเติบโตได้ เพราะว่ามันขัดขวางเราไว้ มันล่ามโซ่เอาไว้ เราควรที่จะรู้จักการปล่อยวางครับ เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งต่างๆที่ทำให้เราเนี่ยไม่เติบโตสักที ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะชนะได้สักทีเนี่ย บางทีมันอาจจะเป็นเพราะความเชื่อในอดีตของเรา เป็นข้ออ้างบางอย่างที่ทำให้เราเนี่ยไม่กล้าลงมือทำสักที เพราะฉะนั้นเราลองเรียนรู้นะครับว่าอะไรบ้างที่มันทำให้เราเนี่ยไม่สามารถปล่อยวางได้ ถ้าเราสามารถเท่าทันค้นหาสาเหตุต้นตอได้เนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยเติบโตได้นั่นเองครับ ประเด็นที่สอง สามารถปรับตัวและฟื้นตัวได้ มันก็คือการที่โลกใบเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเนาะ มันทำให้คนล้มหายตายจากไป มีคนทำให้เติบโตมากขึ้น ทำให้คนเจริญงอกงามมากขึ้น ทำให้โอกาสของคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยมีตัวตนในโลกออนไลน์มากขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยมันคือสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องปรับตัว ถ้าคุณเนี่ยเป็นบริษัทที่ทำหนังสือพิมพ์ใช่ไหมครับ แล้วในอนาคตเนี่ยคนทั่วๆไปเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยอ่านหนังสือพิมพ์กันแล้ว มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสเติบโตที่ยากมากขึ้นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นการปรับตัวและการฟื้นตัวหรือ resilience เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยเจริญเติบโตก้าวหน้าสามารถเอาอยู่รอดในโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงได้ดีมากขึ้นด้วยนะครับ ประเด็นที่สาม สร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้น แน่นอนว่าการที่เราจะเติบโตขึ้นได้เนี่ย เราก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าเราทำสิ่งเดิม เป็นคนเดิม ทำอะไรแบบเดิมๆ อยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆ มันจะทำให้เราเติบโตได้ยังไงครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้สึกดีขึ้น รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น มีวุฒิภาวะที่มากขึ้น ที่ไม่ใช่แค่อายุอะครับ เราควรที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆนะครับ ให้มันตื่นเต้นมากขึ้น มีความท้าทายมากขึ้น ตั้งเป้าหมายให้มันยากมากขึ้น สิ่งเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยเติบโตได้นั่นเองครับ อันต่อไป รับมือกับสถานการณ์เลวร้ายได้ ประเด็นเนี้ยเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่อาจหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่เลวร้ายได้เลย เราจำเป็นจะต้องเผชิญแล้วก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขมันได้ ไม่สามารถที่จะอ้อมมันได้ เราต้องเผชิญมันในสักวันหนึ่งนะครับ ถ้าเราเนี่ยสามารถมีมุมมองได้ว่า เฮ้ย การเติบโตเนี่ยมันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ทำให้เราเรียนรู้ที่จะมีอาวุธบางอย่างติดตัวเอาไว้เพื่อที่จะต่อกรกับอนาคต หรืออาจจะมองว่า เฮ้ย โชคดีแล้วที่เราเนี่ยเจอเรื่องเลวร้ายนะตอนนี้ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอนาคตมันอาจจะเลวร้ายมากกว่านี้ก็ได้ ถ้าเราสามารถเจอเรื่องเลวร้ายที่มันทำให้เราเนี่ยเจ็บปวดแสนสาหัสเลย พอในอนาคตเนี่ยเราจะรู้สึกว่าในอดีตเนี่ยฉันเจอเรื่องแย่มากกว่านี้แล้ว ที่เจอณตอนเนี้ยแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง อ่า อันนี้คือการที่เราเนี่ยเติบโตทางด้านจิตวิญญาณไปแล้วนั่นเอง ต่อไปนะครับเป็น chapter ที่เจ็ด วัฒนธรรมแห่งความหมาย เออ ก็คือเราจะสร้างคนต่างๆ หรือคนรอบตัวของเราเนี่ยให้มีความหมายไปด้วยกันได้ยังไง ทำให้ทุกคนเนี่ยมีความหมายในชีวิต มีเป้าหมายต่างๆเนี่ยที่มันร่วมกันนะครับ เขาบอกว่ามันควรที่จะเริ่มด้วยสองปัจจัยด้วยกันนะครับ ปัจจัยแรกเนี่ยคือความใจดี มีน้ำใจ ความเมตตา ความรัก ความอึด สู้ทน ความเชื่อ และทัศนคติที่ดี ซึ่งปัจจัยเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่ดีที่จะควรที่จะปลูกฝังในหัวใจของแต่ละคน ทำให้แต่ละคนเนี่ยมีความคิดที่ดีแบบนี้ มีมุมมองที่ดีแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ปัจจัยที่สองเนี่ยก็คือความสุขที่เกิดจากวิธีคิดไม่ใช่ประสบการณ์ครับ คือเราต้องมีมุมมองที่ถูกต้องเนาะ มีทัศนคติที่ถูกต้องอะ มีวิธีคิดบางอย่างที่เราเนี่ยไปมุ่งสู่ความสุขที่ไม่ใช่แค่ประสบการณ์อะ บางทีนะครับ เราหวังว่าเฮ้ย ฉันต้องมีประสบการณ์แบบนี้เท่านั้น ถึงฉันจะมีความสุข ฉันจะต้องไปกินอาหารที่อร่อย ฉันจะต้องไปท่องเที่ยว ฉันจะต้องมีความสัมพันธ์ที่ดี ฉันจะต้องทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ ฉันจะต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ ฉันจะต้องเป็นสิ่งนู้นสิ่งนี้ สิ่งเหล่านี้นะครับ มันเลยทำให้เราเนี่ยปวดหัว เราไม่อาจจะเป็นอย่างที่เราต้องการ เราไม่อาจจะมีประสบการณ์อย่างที่เราต้องการ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนวิธีคิดของเราเท่านั้นเองครับ ถ้าเราสามารถเปลี่ยนวิธีคิดของเราได้เนี่ย พวกประสบการณ์ที่เราเจออยู่ณตอนเนี้ย มันอาจจะไม่ได้เลิศหรูหรูหราอะไรเลย แต่มันทำให้เราเนี่ยมีความสุขได้นะครับ เพราะว่ามันเริ่มต้นจากวิธีคิดของเรานั่นเองครับ ถ้าเราสามารถทำแบบนี้ให้กับทุกคนได้ ทุกคนมีความคิดที่มีความสุขแบบนี้ได้นะครับ มันก็จะหลอมรวมทั้งปัจจัยที่หนึ่งแล้วก็ปัจจัยที่สองเนี่ย มันก็จะกลายเป็นวัฒนธรรมที่สร้างคุณค่าให้ต่อกัน ทุกคนเนี่ยก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลกัน มีการสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับ ในหนังสือ The Power of Meaning อะไรทำให้ชีวิตคนเรามีความหมายครับ แน่นอนว่าแต่ละคนเนี่ยมีความหมายของชีวิตที่แตกต่างกันนะครับ เราอาจไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินเสียทองเพื่อหาความหมายของชีวิตเลย เราไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อความหมายของชีวิตของชายคนนั้นใน eBay เลย เราสามารถค้นหาด้วยตัวเองได้ แน่นอนว่าความหมายของชีวิตเนี่ยของแต่ละคนมันมีความแตกต่างกันนะครับ ไม่ได้บอกว่าความหมายของชีวิตใครดีกว่าหรือแย่กว่า มันไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้นะครับ มันเป็นปัจเจกบุคคล เพราะฉะนั้นถ้าเราเนี่ยสามารถหาเจอที่เป็นของตัวเราเองได้ เราก็สามารถมีความสุขได้ไม่ยากนั่นเองครับ โอเค ก็ฝากไว้ประมาณนี้เนาะ ในหนังสือเล่มนี้ก็ยังมีเนื้อหาดีเทลอีกมากมายที่ผมเนี่ยยังไม่ได้เอามาเล่าให้กับทุกคนฟังนะครับ ก็สามารถหาซื้ออ่านกันได้ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ก็จะทำให้คุณเนี่ยสามารถค้นพบความหมายบางอย่างได้ว่า เฮ้ย สิ่งที่หนังสือมันบอกเนี่ย มันน่าจะทำให้เราเนี่ยมีความหมายของชีวิตได้ แน่นอนว่ามันอาจจะทำให้เราเนี่ยไม่เจอความหมายตรงๆเนาะ ไม่ใช่อ่านจบแล้ว โอเค เนี่ยความหมายของชีวิตไม่ใช่แบบนั้น แต่มันทำให้เราเนี่ยเห็นแนวทางว่าถ้าเราไปทางเนี้ยมันน่าจะทำให้เราเนี่ยไปถูกทางมากขึ้นด้วยนะครับผม โอเค ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ในหนังสือเล่มถัดไปจะเป็นหนังสือเล่มอะไรก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ